ว่าผู้ใหญ่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยบ่อยากเปิดหอกระจายข่าวเพื่อให้พี่น้องได้ฟัง ผมก็อยากให้ผู้ว่าเน้น หรือว่ามันก็เป็นภาคบังคับได้บ่ มันก็บังคับบ่ได้เนาะ อยู่ที่ว่าขอความร่วมมือผู้ใหญ่บ้าน โดยเฉพาะหมู่บ้านของผมนี่ หมู่ 7 นี่ ตำบลโพนเมือง เปิดนะครับ เปิดให้พี่น้องได้รับฟังข่าวสาร
ตำบลโพนเมือง
ของผู้ว่าทางราชการส่วนกลาง เพิ่นมีหยังเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง คนขุดผักขุดบักพริกเฮ็ดเวียกไปนำก็ได้ยินได้ฟังครับ
ค่ะ
เปิดนะครับ เปิดให้เพิ่นได้ยินได้ฟังนำแหน่ อันนี้ผมเว้า เรื่องวิทยุนั่น ถ้าได้ ผมเป็นผู้โชคดี ผมสิส่งไปให้แม่นอนนาดอกเด้อ ถ้าบ่โชคดีก็
พี่ฟัง
พี่ฟังทางวิทยุบ่คะ หรือว่าเบิ่งทางเพจนี่
ผมเบิ่งทางเฟซบุ๊กอยู่ทาง
โอ้ ค่ะ
โอ้ อยู่กรุงเทพฯ
โอ้ อยู่กรุงเทพฯ พุ้นบ่นี่
แม่นครับ ผมอยู่ทางเขตลาดพร้าวครับ
โอ้ ขอบคุณหลาย
โอ้ ขอบคุณหลาย
แฟนรายการของ สวท.
อ๋อ แต่ว่าอันนี้
อ๋อ แต่ว่าอันนี้บอกแทนแม่ว่าอยู่บ้านเพิ่นบ่ได้เปิดให้ฟังแม่นบ่ พี่ก็เลยเป็นคนฟัง
ผมเช็คประจำ เวลามาบ้านผมก็บ่เห็นเพิ่นเปิดเพิ่นหยัง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเพิ่นได้ยินเสียงเปิด เพิ่นก็บ่เปิด เอา ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พี่ธน
ค่ะ พี่ธนพล ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่
จากกรุงเทพฯ
กายสิทธิ์นะ ท่านเขตเด้อ ท่านกายสิทธิ์ ท่านชาติชัย
ท่านสันติ
ท่านสันติชัยนะ
ท่าน
ท่านจิรวัฒน์นะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก ท่านเพชรรัตน์
นะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
บ่าวเสือ
บ่าวเสือเด้อนะครับ
อ้ายเดชา
อ้ายเดชานำนะครับ
คือคน
นี่คือคนที่ติดตามทางเพจของ สวท. นะครับ
มาทักทาย
มาทักทายกัน
เอ๊ะ บางท่าน
เอ๊ะ บางท่าน บ่าวเสือนี่
อันรับฟังจาก
รับฟังจากลาดพร้าว อยู่กรุงเทพฯ บอกฝนตกรินเบาๆ ปะโถ อ้ายผมนี่ฟังอยู่ลาดพร้าวนี่แหม มันธรรมดาเด้นี่
คิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้านติอ้าย
เอา บ่เป็นหยัง
เอา บ่เป็นหยัง ก็
ดิ้นรนกันไป
ดิ้นรนกันไปชีวิตนะครับ ขอบคุณอย่างสูง
สุดท้าย
ครับ นี่คือสิ่งที่
นี่คือสิ่งที่
โทรเข้า โทรเข้าบ่คะ
พร้อมทั้ง
พร้อมทั้ง
ในส่วนของ
ในส่วนของ
ราชการ
ราชการนะครับ ก็ได้มาให้ข้อมูลพ่อแม่พี่น้อง และ
มีโอกาส
มีโอกาสสิไปยามพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ลูกหลานก็ลงพื้นที่หลายนะครับ มีโอกาสจะได้ไปยามคือกันนะครับ โดยเฉพาะเอื้อยอ้ายที่โทรศัพท์มานะครับ ก็ขอบคุณเป็นแรงใจนำกันซึ่งกันและกัน ขอบคุณส่วนราชการทุกส่วน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเทิงสี่ท่าน
หัวหน้าส่วนราช
หัวหน้าส่วนราชการ เอื้อยอ้ายท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดูแลพี่น้องประชาชน
มันเป็นงาน
มันเป็นงานนะครับ การปฏิบัติงานคือการปฏิบัติหน้าที่นะ เช่นกัน
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องไทยอุบลราชธานีนะครับ ให้มี
กำลังจิต
กำลังจิตกำลังใจนะครับ เราต้องกราบขอบคุณพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ที่เป็นศูนย์รวมจิตรวมใจในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอา
ผู้ว่า
ผู้ว่า หนูขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ฝากอัน
พี่น้องคนอุบล
พี่น้องคนอุบลที่ฮู้จักเนาะ สื่อมวลชนอาวุโสของเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่น
ที่เล็ก
สียชีวิต
เสียชีวิตแล้วเด้อ พี่ตีเด้อ พี่ตีกลางเฮานั่นแหละ พี่ตีสาเฮา ท่านผู้ว่าไป
วัดวรรณวารี
วัดวรรณวารี เพิ่นสิส่งเพิ่นละมื้ออื่นนี่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดรู้จักเพิ่นก็ไปแสดงความอาลัยนำกันค่ะ
ขออนุญาต
ขออนุญาตผู้โชคดี
ฟังจากเพจ
ฟังจากเพจ สวท นะ
ธรรมนูญ
ธรรมนูญ
นาคูณ
นาคูณนะครับ
คุณธรรมนูญ
คุณธรรมนูญ นาคูณนะครับ เป็นผู้โชคดีเลยจาก
วิทยุ
วิทยุนะครับ
ขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะ
เดี๋ยว
บ่ลืม
บ่ลืมคุณยายนอนนาเนี่ย
บ่ลืม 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 บ่ลืมคุณยายนอนนา
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เฮาสองคนค่ะ ก็สิ
มาพ้อกันใหม่
มาพ้อกันใหม่